เบเบ้มากัดนะคะ มากินข้าวกัน ตำบักหุ่งค่ะ น้ำพริกปลาย่าง ฝีมือฝรั่ง น้ำพริกกะปิ นั่นผักสด
ยุงกัดหน้าหรือเปล่าเนี่ยยุงกัดมือยายมาเนี่ย
นี่ผักต้มนี่หมูทอด
มันกัด
มะละกอสุก ต้นหลังบ้าน แล้วก็มีหมาน้อยที่อันตรายมาก
น้ำพริกนะ
หมาน้อยตัวนี้มันจะอันตรายมาก
ส้มตำไม่นั่นหรอก
คุณนะ ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนึ่ง นี่
แก้วถ้ามีผักบุ้งต้มนะกินกับน้ำพริกนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวนึ่งใส่ถั่วดำถั่วแดง มะละกอหลังบ้าน
เพราะว่าป้าเพราะว่าป้านี้หั่นมะเขือไม่ได้
บาดมีดเหรอบาดมือ
เอาป้านั้นน่ะ
มาค่ะกินข้าวกัน น้ำพริก
มาเดินข้าว
กะหล่ำปีต้ม ตำบักหุ่งค่ะ
เดินข้าว
กะหล่ำปีของป้า
ทำเองอร่อยเอง
จิ้มกับ
นักเลงก็ไม่ค่อยพอ
คล้ายๆว่าซีฟู้ดนี่ ผักบุ้งยอดเรียวเรียว มะละกอมะละกอต้นหลังบ้าน
ลูกล่าเอ้ยกินอะไรได้ยินอ่ะ
ฝรั่งเขาตำน้ำพริก
อีกแล้ว
วันนี้ฝรั่งทำน้ำพริก
ฝรั่งวันนี้วันนี้ฝรั่งตำน้ำพริก
ระวังนะ นำข้อความมันเป็นเท็จนะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ฝรั่ง
ชื่อการันตี ใครก็ชื่อที่ไหนอะแมรี่ มีอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาพริกใส่เต็มไปหมด
อืม
อืม
มาก
ทำไมทำไมป้าทอดหมูกลิ่นคล้ายๆกับปลาอินทรีเลย
มะขามอ่ะน้ำมันมันเก่า มะขามมันก็ดำมันก็สีนี้แหละ
มะขามลวกพริก
มะขาม
ไม่ใช่มันพริกเราเห็นเผ็ดตรงไหน
ฉันเนี่ยเอามะขามใส่ให้มันทั้งยวงอ่ะ ให้มันเคี่ยวมันก็เลยดำ
อืมเดี๋ยวมันเอ็ดเจ็บเจ็บเจ็บ
มันทำอร่อยนั่นแหละแต่ว่ากินไม่ได้หรอก
อืมไม่เลยหรอกแต่ไม่เชื่อเผ็ด
มันแสบท้อง
เผ็ด
อันนี้ถึงจะเรียกว่าเผ็ด
อืม ที่ดำๆนี่ก็คือมือแอดมินนะคะ
ข้าวเหนียวอ่ะ คือข้าวเหนียวอ่ะ
เป็นคนดำมากมาย ดำปึ๊ดปือ
อืมมันก็แซ่บ เนี่ยพอกินเข้าไปคำเดียวก็รู้ว่าเผ็ดเลย แซ่บหลาย บ่ายข้าวขึ้น
อื้อหือ ส้มตำอร่อยมาก
แซ่บนะพี่น้อง
ป้ากินข้าวกับมะละกอสุกอีกแล้ว ยังมีอีกหลายสิบลูกอยู่
อืม
ที่จะสุกตามมา แต่ไอยอดข้างบนที่มันขึ้นมาเป็นร้อยๆลูกมันไม่น่าจะโตเปล่า
ไม่ทันกระรอกหรือเปล่าก็ไม่รู้มันโตแล้วยอดมันตายแล้ว
ไม่ตายหรอกนะ ไม่ตายหรอก
ครับลูกครับครับ ยายก็ให้ลูกล่ายายกินอยู่แล้วแหละ แข็งแข็งมันออก เอาลูกอ่ะ
นั่นคือเบเบ้ค่ะ เบเบ้ผู้ดุดัน
โยลูก ให้ลูกล่ากิน ลูกล่าชอบกิน เอาลูกอ่ะ
เห็นแต่แขนก็รู้แล้วว่าเป็นฝรั่ง
ดั้งโด่งใน
มะละกอฮอลแลนด์
แลนที่ไหนมะละกอคลองสามหนู
แต่ฝรั่ง ฝรั่งยังมีเลยบ้านเนี้ย ทำไมมะละกอฮอลแลนด์จะไม่มี มักสมหม้อ
อืม เอามาหมอสั่ง
เดี๋ยวจะทำปลาแดกบอง
หมอเอ็ด
หาวหลังก่อน
อืมมันไม่ได้บอกว่ายักษ์กินมะมีหน่อยมาทันทีเห็นมะมี
มิดมิดแต่เบอมัน
กินถือจะไป
เจ็บผมไหม น่ะเพชรเป็นลูกเพชร
นี่คือน้ำพริกของป้า
สองวันติดกินแต่ขนม ขนมจีน
พริกจินดาแดงกับกระเทียม น้ำปลามะนาว แล้วก็จิ้มกับกะหล่ำปีน้อยต้มเนี่ย เออป้าก็ได้เนาะ
น้ำจิ้ม
คนไทย คนไทยนะเนี่ย
<laughs> คนสุโขทัยกินอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่ อืมคนสุโขทัยคนสุโขทัย
ขนมผักเขียว
เป็นคนพิษโลก
คนพิษโลกนะคะ
นี่สุโขทัยใช่ไหมใช่
ใช่
ไปขอเขา <laughs> เจอที่สุโขทัยฝรั่งเข้ามาเที่
สุโขทัย
<laughs> ฝรั่งเอาอีกแล้ว
ยว
แทนที่มันจะลืม
ป้าไม่ลืม <laughs> ป้าไม่ลืม
ฝรั่งอ่ะมันมาวิ่งกันไงมาวิ่งกันอยู่ที่หน้าบ้าน
ไม่สุโขทัย
ทำลูกตกเอาไว้เหรอ
เขามาทำถนน มาทำถนนสุโขทัย พ่อกับแม่ไปเห็นเขาเลยขอมา
เอ้ยฝรั่งเนี่ยใจดีเนาะขอลูกก็ให้ลูก
เจอนำข้อมูลเนี่ยมันใช้เข้าสู่ระบบ
ฝรั่งมาแลนอยู่โรงเรียนเนาะมาโดดลงโดดลมเนาะ
คอมพิวเตอร์
ใช่
ฝรั่งนะ
มีพยานอยู่นะ
มาโดดลมกันเยอะแยะ
พูดหยอกๆกันนะคะ
พยานยังไงพยานล่องไปแล้วอ่ะ
พวกเนี้ยเกิดสุโขทัยเพราะอะไรรู้ไหมลูกอิจฉาขอฝรั่งมาเลี้ยงแล้วพากันแย่งกันเกิดอีกสี่อีกสามคน
เลี้ยงจนเหมือนคนขอเลยสิ เลี้ยงมาหน้าเหมือนคนขอ
เอาละค่ะ
เหมือนแม่มันเลย
ป้าน่าจะกินข้าวเหนียวและอีงานนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ
นะบาย
สวัสดีค่ะ
มาจุมา อย่าเอาเยอะเอาหน่อยเดียว